วันนี้ Hnum Thongdang มีคำถามมาถามคนตัดยางทุกคนครับผม โดยเฉพาะพวกที่เป็นสามีสามีทั้งหลายครับผม อยากจะรู้ว่า เราตัดยางวันไหนทรมานที่สุด แล้วถ้าเราไม่ตัดยางวันไหน ก็ทรมานที่สุดเหมือนกัน พี่น้องลองคอมเมนต์มาดูว่าเหมือนกับ Hnum Thongdang คิดไหม ทั้งทรมานและไม่ทรมานทั้งตัดและก็ไม่ตัดของ Hnum Thongdang อยู่วันเดียวกันเลยพี่น้อง ก็คือวันที่ฝนตกมันปันปรือที่มันมีปัญหาวันที่ฝนตกหนักๆก็คือถ้าฝนตก เมียจะปลุกหายแคนไปตัด พ่อไปตัดนั่นเลยพี่น้อง ต้นมันเปียก ต้นมันเปียกต้นมันเอือด ตัดก็ลำบากว่างกี่ผ่านไปแต่ละต้นชายนิ้วนี่ขีดบรรจงว่างกี่ลงลิน และถึงที่นี้พอว่าวัวจะเจ้าถ้าไม่แคบเก็บมันก็เผล็ดเผล็ดเหลาในจอก นั่นแหละพี่น้องนี่คือปัญหาสำหรับว่าวันที่ฝนตกต้นเปียก ถึง วันน้อยที่ไม่ได้ตัดยางและทรมานที่สุดก็คือวันเดียวกันนั่นแหละก็คือวันที่ฝนตกกันถ้าว่าวันน้อยที่ว่าฝนตก เราไม่ได้ตัดเราปรำวันนอนตานอนตาไม่ต้องไปตัดคืนเนี้ยฝนตกกัน เอาแต่ถ้าคืนนั้นเรานอน และถึงไม่ได้ตัด หัวเจ้าก็ขี่รถแววแววแววผ่านหน้าบ้านเราก็ถูกทุกน้ำยางกันไปเต็มเต็มเต็ม วันนั้นพี่น้องเออเรียบร้อยอารำลีอุดูตาและแน่นอนว่าพอว่าป้านกันนึง จะต้องขึ้นมากำนึง ในนู้ ในว่าตอนเปียกนู้ก็ตัดกันแล้วนู้เห็นไหม ถึงบอกว่ารถผ่านแล้วกันนะเห็นไหมเราว่าเลยว่าต้นไม้ปีตัดได้นั่นแหละ เออพี่น้องว่า เหมือนกับ Hnum Thongdang คิดไหมว่าวันที่ทรมานที่สุดสำหรับตัดยางกับไม่ตัดยางเนี่ยคือวันที่ฝนตกและเราชาวตัดนั่นพี่น้อง เฮ้อนี่แหละชีวิตของคนตัดยางโดยเฉพาะชีวิตกูพยายามทำความเข้าใจอยู่กันให้ได้นะครับผมเชื่อตาต้นยางไม่รวยจริงแต่ก็ไม่อดพี่น้องสวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าเหมือนกับ Hnum Thongdang คิดไหม Hnum Thongdang แรงไรไอเตือนสวัสดีครับ